1 2 3 เช็ค A อะไรคะ causes B และ result in B leads to B และ contribute to เป็นเหตุให้เกิด และเป็นผลมาจากใช้คำอะไรคะ to be caused by เท่ากับ result from to be และ result from สรุป result from แปลว่าเป็นผลมาจากหมดค่ะ พอหมดอันนี้เสร็จหนูดูนะลูก เปิดไปหน้าแรกเลย sentence structure ค่ะจำไว้นะคะว่าในการอ่านนั้นเนี่ยค่ะ หน้าที่หนูจะต้องทราบว่าเข้าบ้านหนูทักพ่อ หนูทักคุณแม่ แล้วหนูค่อยไปอุ้มอีเหมียวกับไอตู่ใช่ไหมลูก อย่าเดินไปสวัสดีอีเหมียวแล้วไปทักพ่อแม่ทีหลังนะคะ ฉะนั้นพ่อแม่ทักก่อนแล้วค่อยไปอุ้มอีเหมียวฉันได้ก็ดี เมื่อไหร่หนูเจอประโยคหนูต้องทักประธานกริยาค่ะ มองดีๆนะคะ เดี๋ยวจะก้าวไปถึงข้อสอบ error ทีนี้กริยานี้ผันตามประธานกริยาเป็นไปได้ทั้งหมด4ตัวค่ะจำไว้นะลูก ถ้าหนูแยกไม่ได้ หนูจำไว้เลยว่ากริยาทั้งหมดที่จะเป็นกริยาแท้ของประโยคคือ1กริยาแท้ทั่วไปค่ะ กริยาแท้ทั่วไป เช่นถ้าหนูแปลได้ว่า เดินวิเคราะห์นั่งหัวเราะเป็นกริยาแท้ทั่วไปหมด2ค่ะ ได้แก่ is am are was were ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่หนูเห็นคำพวกนี้หนูจำไว้เลยลูกว่าเป็นกริยาแท้ของประโยค ข้อ3ค่ะ ได้แก่ เดี๋ยวพอเขียนจบปุ๊บนะ หนูตอบเลยนะลูก has have had ค่ะ และ4ค่ะ ได้แก่ modals ค่ะ modals ในที่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมาวิเคราะห์ข้อสอบ error ได้ง่ายขึ้นนะคะ modals ได้แก่อะไรคะ ในนั้นมีหมดแล้วได้แก่ can could shall should will would may might และ ought to และ has have had to ค่ะ อันนี้ก็ to ค่ะ มี must อีกคำหนึ่งค่ะ นะคะคำพวกนี้เมื่อไหร่หนูเจอปุ๊บจะตามด้วยกริยาไม่ผันค่ะ บางปีออกแค่นี้นะคะ กริยาต้องไม่ผันลูก ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องเติม ed ค่ะ เป็นเน็ตเน็ตของมันค่ะ นะคะ จบนะคะ สรุปตอบครูสิคะ กริยาแท้มี4อย่าง ได้แก่1คือกริยาแท้ทั่วไป2 Is am are was were 3 has have had และ 4 modals เราข้ามมาดูในเอกสารเลยนะคะ อันดับแรกหน้าที่หนูดูนะคะ เวลาหนูเจอประโยคนี้ค่ะ She loves English ประธานที่สำคัญหนูดอกจันไว้ลูกว่า ออกแม้กระทั่ง present simple ประธานเอกพจน์กริยาเติม s กับ es ค่ะ ซึ่งเป็นประโยคง่ายๆ แต่พอไปอยู่ในข้อสอบ error หนูมองข้ามลูก ถ้าเป็นประธานเอกพจน์กริยาเติม s กับ es ค่ะ ในนี้หนูเห็นไหมคะ She loves English เธอรักภาษาอังกฤษ ต่อมาค่ะ She loves and teaches English หนูเห็นไหมลูก ประธานตัวเดียวกันหนูจำไว้เลยนะคะ เมื่อไหร่มี verb มีประธานเขาจะเช็คพจน์ลูก ในนี้ she เอกพจน์กริยาเติม s ค่ะ จบค่ะ ทีนี้ในส่วนที่สองบอกแล้วว่าหนึ่งประโยคนั้นเนี่ยมีประธานหนึ่งตัวกริยาหนึ่งตัว ส่วนขยายอยู่ในรูปไหนล่ะลูก พ่อแม่เราดูสิ คือประธานกริยา ส่วนขยายเนี่ยคะหนูเห็นไหมลูกที่ในเอกสารของหนู เมื่อไหร่หนูเห็นแบบนี้กริยามีสองตัวจำไว้เลยลูกว่ากริยาแท้มักอยู่ไกลประธาน slant ไว้ค่ะ เห็นคำว่า who แปลว่าซึ่งค่ะ ไม่ใช่ who คำเดียว เมื่อเห็นแบบนี้ปุ๊บหนูตัดลูก นี่คือพ่อ นี่คือแม่ อุ้มอีเหมียวทีหลังลูก ฉะนั้นเวลาหนูเจอประโยคนี้นะคะ หนูดูนะคะ The man who เห็นแล้ว เปิดเลยลูก แปลว่าซึ่ง The man who is standing there เห็น is ตัวที่หนึ่ง is ตัวที่สอง ตอบครูสิคะ verb แท้อยู่ที่ตัวแรกตัวสองลูก เก่งมาก slant เลยค่ะ เมื่อ slant ปุ๊บ หนูเช็คเลยลูก ประธาน man เอกพจน์ กริยาก็ใช้ present เอกพจน์นะคะ แล้วในนี้ค่ะ ถ้าหนูอยากทราบว่า who จำลูกอยู่ในข้อสอบ error นี่ครูสอนสองอันรวบเลยนะคะ เนื่องจากตัวนี้แปลว่าซึ่ง หนูอยากทราบว่ามันเป็นอะไรพจน์ ให้หนูพ่วงมาตรงนี้เลยลูก เพราะตัวมันเองเนี่ยเขาเรียกว่า relative pronoun จะเรียกว่าอะไรตอนนี้หนูยังไม่ต้องไปสนใจ สนใจอย่างเดียวว่า pronoun ตัวนี้มันจะไปสัมพันธ์กับ noun ตัวหน้า ฉะนั้นข้างหน้าเป็นอะไรพจน์ ตัวมันเองก็เป็นอย่างนั้นพจน์ นี่เอกพจน์ นี่ก็เอกพจน์ค่ะ ฉะนั้นหนูดูนะลูก ถ้าข้อสอบ error ออก หนูก็จะเจออันนี้ค่ะ who เห็นไหมคะ man เอกพจน์นี่ก็ is ค่ะ ได้แล้วนะคะ ทีนี้มาดูความหมายค่ะ ผู้ชายคนนี้คือเพื่อนของฉันจบค่ะ แล้วค่อยแปลว่าผู้ชายคนไหนคะ ผู้ชายผู้ซึ่งยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ จบค่ะ ต่อมามาดูอีกนะคะ ส่วนขยายได้แก่อะไรอีกคะ ส่วนขยายได้แก่อันนี้ค่ะ มาถึงเครื่องหมายเหล่านี้ค่ะ หนูเห็นไหมลูก dash บางทีหนูเห็น dash เขียน hyphen 2ขีดลูก ตัวเดียวกันค่ะ colon semicolon comma parenthesis เห็นปุ๊บเปิดปิดไปเลย เพราะนี่คือพ่อ นี่คือแม่ และนี่คืออีเหมียวค่ะ นะคะ ในนี้เวลาหนูเห็นประโยคแบบนี้นะลูก หนูเห็นแล้วตาหนูต้องมองกว้างออกไปลูก พอมองไปปุ๊บเห็น who ทราบแล้ว แล้วเห็นอันนี้ค่ะ เห็นละ อีสองตัวตัวไหนเป็นหลักลูก ตัวหน้าตัวหลังคะ ตัวหลัง slant เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ในนี้บอกประสิทธิ์นั้นซื่อสัตย์จบค่ะ ประสิทธิ์คือใครคะ ประสิทธิ์ก็คือผู้ซึ่งนะคะ เป็นประธาน หนูเห็นไหมคะ who is เป็นประธานย่อย นี่ verb ย่อย พอเห็นคำนี้ปุ๊บ สมองสั่งการค่ะ มันจะเป็นอะไรพจน์พ่วงไปข้างหน้าเลยค่ะ ประสิทธิ์เอกพจน์นี่ก็เอกพจน์ค่ะนะคะ ฉะนั้นหนูจะต้องดูโครงสร้างไปควบคู่กับความหมาย ข้อ 3 ผ่านนะคะ มาถึงข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 หนูจำไว้ว่ามันจะมีอยู่ในทุกปีค่ะ หนึ่งบ้านมีพ่อหนึ่งคน แม่หนึ่งคน แม่อีกคนต้องลดฐานะลงไปเป็นแค่แม่นมลูก แม่นมก็ต้องเป็น ing กับ ed ช่อง 3 ค่ะ ครูขอเขียนให้หนูดูว่าหนึ่งประโยคมีประธานหนึ่งตัว กริยาหนึ่งตัว กริยาไม่แท้อยู่ในรูป ing กับ ed ช่อง 3 ถ้าใช้ ing แสดงประธานเป็นผู้กระทำค่ะ ed ช่อง 3 คือถูกกระทำค่ะ นะคะ ฉะนั้นหนูได้แล้วนะลูก ตอบสิคะ ing เป็นผู้กระทำ ed ช่อง 3 ถูกกระทำ ing เป็นผู้กระทำ ed ช่อง 3 ถูกกระทำพอเห็นแบบนี้ปุ๊บนี่ค่ะ หนูเห็นแล้ว The man standing there is my friend หนูเห็นไหมลูก กริยาแท้ได้แก่อะไรนะคะ verb แท้ทั่วไป 2 is am are was were นี่ไงเจอแล้ว slant ไว้เลยค่ะ นี่ไง และแล้วก็เจอ ing เปิดวงเล็บค่ะ เป็น the man is my friend ผู้ชายคนนี้คือเพื่อนฉัน แล้วเวลาไปเจอข้อสอบ error หนูจะถอดรหัสง่ายขึ้นนะลูก พอตรงนี้ถ้าครูจะแกล้งหนู ครูเป็นคณะกรรมการออกข้อสอบ ครูก็แกล้งเปลี่ยนเป็น stood ลูก แล้วหนูดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายคนนี้คือเพื่อนฉัน ดูพจน์ลูก man เอก